คนเรามันต้องมีตั้งศาสตร์และศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตในเรื่องธุรกิจ เราคุยกันไว้ก่อนแต่งงานว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะเดินไปด้วยช้างคือช้างตัวเดียวกันแต่เราจะเดินไปคู่กันไม่ใช่ว่าใครเป็นช้างเท้าหน้าเท้าหลัง
It's the fear of falling, staring.
เราก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราเคยทำงานร่วมงานกันมาแล้วเนี่ยนะคะมันก็ทำให้สามารถที่จะเราเรียนรู้นิสัยแกมาก่อนอยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ยเขาชอบอะไรสองเขาชอบอะไรสามและพอดีวัฒนธรรมของเราก็เป็นวัฒนธรรมของ เอเชียเหมือนกันนะคะฉะนั้นในส่วนนี้เราปรับเข้ากันไม่ยาก
สำหรับผมนี่ ไม่ใช่เป็นคนไทย อาศัย ทำงานที่ เชียงใหม่ที่ประเทศไทย ถ้าอย่างนั้น ภรรยาผมนี่เป็นคนไทยอยู่ด้วยเขาเป็นผู้เจ้าของ ผมเป็นแค่ผู้จัดการก็ ไม่มีเรื่องอะไรครอบครัวไม่ไหนก็ เขากับผมนี่ ชีวิตอยู่ ตลอดชีวิตต้องอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยถ้าอย่างนั้นใครเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการผมไม่เกี่ยวข้อง
คนญี่ปุ่นเขาจะ strict ว่าควรจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องไม่สูญเสียอะไรไปแล้วก็จะต้องคิด cost ตลอดแต่ธรรมดาคนไทยเนี่ยเราก็จะมีเผื่อเหลือเผื่อขาดทำให้บางครั้งเนี่ยก็คุยกันลำบากนิดนึงและส่วนการเลี้ยงลูก แกก็จะเหมือนกับว่าแกก็จะ strict กับลูกมากว่าลูกเนี่ยจะต้องแบบเรียบร้อยน่าจะต้องอะไรซึ่งเราก็เข้าใจเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ว่าบางครั้งเนี่ยจะเป็นอย่างที่ใจเราคิดไม่ได้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแม่สมัยใหม่แต่คุณพ่อเขาก็ยังเป็นหัวสมัยเก่าอยู่ การที่มีครอบครัวที่ดีนะเราก็ทำให้เรามีกำลังใจที่เราจะทำงานถ้าเป็นครอบครัวที่ไม่เข้าใจกันมีความแตกแยกแตกร้าวกันเนี่ยก็ทำให้เราไม่มีสมาธิในการที่เราจะทำธุรกิจอะไรแล้วจะทำให้ธุรกิจนั้นได้ดีและเราอยากจะเป็นพ่อแบบแม่แบบที่ดีสำหรับลูกของเรามากกว่า
Today and look inside yourself and find if